สวัสดีครับ ผมตีน้อย PPT จากสังกัด Sharper Esports ครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการตั้งค่า XL 2546K นะครับ ตัวนี้ตัวใหม่จากทาง Zowie นะครับ จะเป็นยังไงไปตามดูกันเลยครับ นี่นะครับ มาดูตัว Diag Plus ของเจ้าตัวจอ zowie ตัวใหม่นะครับ เล่นให้ดูว่ามันต่างกันยังไง ดูจากลูกกระสุนตรงที่ปืนออกตรงนี้นะครับ มันจะ smooth กว่า จอตัวใหม่มันจะ smooth กว่า จำลองสถานการณ์จริงก็คือเวลาเรายิงตัวข้างหน้าครับ แล้วสะบัดไปขวา จอตัวใหม่มันจะทำให้ smooth กว่าครับ ก็สำหรับตัว Black Equalizer นะครับผมเห็นได้ชัดเลยครับสำหรับจอนี้กับจอนี้ นี่คือการตั้งค่าปกติของจอที่เขาให้มาเลยนะครับ คือศูนย์ความสว่างแตกต่างกันมากครับ จะเห็นผลชัดเวลาแบบว่าตอนชาร์จบ้านอะไรประมาณนี้ครับ นี่ก็คือตัวปรับแบบใหม่ของเจ้าจอ Zowie 2546K นะครับ ถ้าผมลองปรับ Black Equalizer เพิ่มขึ้นก็นี่ครับสว่างมากเห็นผลมากจริงครับ ก็ประสิทธิภาพตอนใช้แข่งจริงนะครับ อย่างเช่นเวลาเราชาร์จบ้านหรือว่าเราอยู่ในมุมมืดๆเนี่ยครับ มันก็จะได้เปรียบคู่ต่อสู้โดยการที่เราแบบว่าเห็นภาพสว่างแล้วมันจะมองง่ายกว่านะครับ นี่ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ทำให้ผมได้เปรียบคู่ต่อสู้นะครับสำหรับเจ้าตัว Black Equalizer ของจอตัวใหม่ XL 2546K ครับ ก็สำหรับเจ้าตัว Color Vibrance นะครับผมสำหรับส่วนตัวผมตั้งไว้ที่ 18 นะครับ 18 Color Vibrance 18 ก็จะเห็นผลได้ในสถานการณ์ที่แบบว่าเรา มองศัตรูเวลากำแพงเนี่ยครับศัตรูจะสีตัดจากกำแพงครับผม แล้วเล่นไปนี่ภาพก็ยังสวยอีกด้วยครับ ถือว่าโดนใจวัยรุ่นมากๆ
มั่นใจแล้วกดไปชุดแรกไม่โดนใครชุดแรกไม่โดนใครวิ่งฉีกซ้ายมาแล้วเป็นชิดเนินแล้วฮะ ตีน้อยพีพี ตีน้อยสู่ไปด้านบนยิงไป30 damage โพลตี้จบเกมอันดับ3แล้วคนเดียวของ MG 2คนของชาร์เปอร์ วันหลัดคนเดียวยิงชุดหนึ่งมาเจ็บเหมือนกันแล้วเป็นทางฝั่งของตีน้อย PPT headshot ออกไปเลยตีน้อย PPT วิ่งไปด้านหลังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าโดด้าเห็นหรือเปล่าฮะชาร์เปอร์สปอร์ตเหลือ2คนเป็นทางฝั่งของตีน้อยกับซิกแซกแล้วยิงฟรีสปอร์ตกดไปชุดเดียวได้คืนมา1 kill หรือเปล่าแบบนี้แหมซ้ำไม่โดน
มีก็ตีน้อยตัดน็อกไป 2แล้วคิมซีวะโอ้โห
อุ้ย น็อกไป 3 แล้วเป็น 4หมดเลยฮะตรงนี้ชาร์เปอร์สปอร์ตอาวุรีเกมมิ่งจบอันดับที่13ไปเลย
ระวังใกล้เพื่อน
ต้องรถ น็อกหนึ่ง
ตีกูเน็ตตีกูเน็ต
น้อยหนึ่งน้อยหนึ่งมากูน็อก หินมากูหินมากูหินมากูเดินเลยแม็กกูแฟดไปโคตรเยอะแล้ว
ก็สำหรับตัว S Switch นะครับผมลูกกลิ้งของตัวเจ้าจอใหม่เนี่ยมันสามารถโยกซ้ายขวาได้แล้วครับทำให้เราปรับจอได้ง่ายขึ้น แล้วก็เนี่ยครับหน้าจอเมนูมันจะเป็นแบบใหม่ด้วยครับทำให้เราปรับได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม ครับผมแล้วก็ดีไซน์สีนะครับ มันจะเป็นดำด้านนะครับ มันทำให้สวยหรูมากขึ้นนะครับ ก็สำหรับปุ่มปรับจอนะครับ ของเจ้าจอตัวใหม่จะไปอยู่ด้านหลัง และมีจอยสติ๊กให้สำหรับปรับใช้งานได้นะครับ สะดวกสบายเรียบง่ายมากเลยครับ นี่นะครับสำหรับฐานจอของเจ้าจอตัวใหม่ มันมีขนาดที่เล็กลงนะครับ แล้วก็ดีไซน์ใหม่ ผมว่ามันสวยสวยสวยกว่าเดิมนะครับ แล้วเนี่ยครับการใช้จริงคือเราสามารถวางเมาส์ได้ลึกขึ้น จะไม่กินพื้นที่โต๊ะคอมของเราครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำตั้งค่าฟีเจอร์หลักๆสำหรับเจ้าจอตัวใหม่ XL2546K นะครับกับการใช้งานจริงมีทั้ง Black Equalizer Diag Plus Color Vibrance ก็ทั้ง 3 อย่างเนี้นะครับเป็นตัวช่วย support ในการเล่นของผม แล้วก็ในการแข่งขันของผมได้ดีขึ้นครับ ดีไซน์ใหม่ของเจ้าจอตัวนี้นะครับแล้วก็ฐานจอดีไซน์ใหม่ทำให้มันสวยขึ้นครับดูเรียบหรูและฐานจอทำให้จัดท่าวางวางมือได้สะดวกสบายยิ่งขึ้นครับบอกเลยนะครับว่าเจ้าจอตัว XL2546K ตัวนี้ไม่เป็นเจ้าของไม่ได้แล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะซื้อจอตัวใหม่นี้นะครับสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมTeenoiPpt ขอตัวลาไปก่อน ฝากติดตามเชียร์ Sharper Esports ในการแข่งขันต่อๆไปด้วยครับ สวัสดีครับ